ออกไปดู มะเร็งมันยังหายใจอยู่กับบ้านยังกระปี้กระป้าอยู่เลยระยะที่3ที่4ถ้าไปดูสิความจริงก็เกิดขึ้นไปดูอะไรที่มันไม่ใช่ล่ะ ไปเชื่ออะไรที่มันไม่ใช่ล่ะ ของเดิมเป็นยังไงเป็นมะเร็งต้องตายเราต้องไปเชื่อตรงนั้นทำไม เราต้องไปหาศาสตร์แค่ศาสตร์นั้นเหรอ ว่าศาสตร์ที่เป็นมะเร็งก็คือมันต้องตายอ่ะ แล้วมันมีศาสตร์อื่นศาสตร์นี้บอกได้เลยนะเวลาท่านไม่บอกใครท่านบอกเลยว่าความรู้ใหม่ที่มันสุดยอดเหนือโลกไปแล้วท่านไปบอกเขาเลยดิ เธอยังมีความรู้เก่าๆอยู่นี่เข้ามาฟัง มีพลังนะคะเพราะว่ามันเป็นงานอันยิ่งใหญ่ท่านต้องเข้าถ้าเกิดท่านมีการเมตตากรุณาถ้าเกิดท่านรู้ตรงจุดนี้แล้วการไม่บอกที่เรารู้แล้วคือเป็นบาปนั่นจะบอกให้เลย ก็บอกแล้วว่าเราจะทำโรงพยาบาลให้เป็นสนามเด็กเล่น เราช่วยประเทศชาติมันเห็นผลลัพธ์แล้ว ยืนยันได้เลยผลลัพธ์ชัดมากให้โคตรให้เลย นะไม่มีใครที่ปฏิบัติแล้วไม่เห็นผลลัพธ์มันชัดเจนแล้วเราฟื้นแผ่นดินที่คะแผ่นดินเรามีสารพิษสารเคมีนะ พ่อหลวงของเราก็ ฝากเราไว้ด้วยนะคะท่านทำเหนื่อยมากเลยค่ะกี่โครงการคะ ทำไมเราไม่สานต่อในเมื่อเรามีสารอินทรีย์ให้อาจารย์บอกให้แค่นิดเดียวอีกลงไปปรับ แค่รดน้ำเป็นน่ะดูสิมันให้ขนาดไหนมันเหมือนสวรรค์ส่งมาให้เราหมดเลยในการทำงานของเราครั้งนี้อาจารย์มองนะเหมือนสวรรค์ส่งเครื่องมือดีๆมาให้ช่วยคนไทยหรือคนทั้งโลก เรื่องที่เขาหนักหนาสาหัสเนี่ยเราแก้ได้ง่ายๆทำไมเราไม่บอกคนอื่น จิตของเรานะคะต้องนั่งแล้วก็พิจารณาแล้วแหละค่ะ ถ้าเกิดท่านยังไม่ขยับ ก็แสดงชีวิตของท่านอยู่ไปวันๆท่านปฏิบัติได้ตัวเองนะไม่ปราณีคนอื่นเลย ไม่เอาวิชาการที่เขาหาไม่เจอเลยทุกคนหาหมดเลยวิชาการให้เพื่อนทุกข์ทรมานมะเร็งไตโอ้ยสารพัดเหมือนคุณไปร้อยไหมมันบอลลูนนะ บอลลูนหัวใจถ้าเกิดไม่เจออาจารย์แกจะเครียด นะเพราะยังปฏิบัติเหมือนเดิมมันจะซ้ำมาถึงไปบายพาสท่านลองดูสิเข้ามาที่นี่แล้วรอดทุกรายไหมอะ เอาไว้ชัดนะคะในการทำงานครั้งนี้เราบอกแล้วว่าพลังของเราอะ ต้องสุดๆจริงๆในการชวนเข้ามานะคะบอกเลยโอ้ยเขาไม่ทำกันแล้วตอนนี้ความรู้ใหม่หมดแล้วใครก็ยังกินยาเฉย มาเดี๋ยวหมอรัตยาเป็นแถวเข้ามาฟังสิฟรีทั้งนั้นแหละ บอกเลยเข้ามาฟังถ้าเกิดไม่ดีเธอก็ออกไปชวนให้เยอะอ้าปากให้ทุกคน เยอะๆสิคะ วุ้นไง นะ อีกท่านหนึ่งนะไม่ทราบคุณไมตรีจิตอยู่ไหมเขาก็มีอุดมการณ์นี่ก็เป็นเจ้าที่สาธารณสุขที่สุดยอดเหมือนกันที่ทำโครงการร่วมกับอาจารย์คุณไมตรีจิตอยู่ไหมคะ หลายคนนะคะเจ้าหน้าที่ด็อกเตอร์นักวิชาการมาร่วมกับอาจารย์หมดแล้วตอนนี้เราต้องพลิกแผ่นดินนะคะเพราะเป็นความจริงนะคะอาจารย์ทำคนเดียวไม่ได้หรอกค่ะ นะแต่ในเมื่อผลลัพธ์มันชัดเจนแล้วทำให้สุดเหวี่ยงเลยเราเห็นผู้ป่วยแล้วเรามีความสุขมีที่ไหนบ้างอาจารย์ตอนนี้ไปเห็นผู้ป่วยปั๊บตาสว่างทันทีเลย6ประการชั้นเรียบร้อยอีก มีไหมที่นี่แต่ก่อนพอไปถึงปั๊บโอ้โหฉันจะทำยังไงนี่ฉันก็มึนไปหมดแล้วพยาบาลก็เหมือนกันค่ะไปเห็นโรคเรื้อรังตัวเองพ่อแม่ยังทำไม่ได้เลย แต่วันนี้เราตาสว่างไปเห็นผู้ป่วยล้มลุกคลุกคลานแล้วในหัวของเรา6ประการมันแก้ได้ทำไมท่านไม่บอก ท่านปล่อยเขาทุกข์ทรมานอยู่ทำไมหมอไอ้ยาอย่างเดียวมันแก้ไม่ได้ มันระงับอาการท่านเข้าใจยังอย่าหลง อย่าหลงอยู่อีกเลย คุณเมธีกิจอยู่ในห้องไหมคะ อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าโครงการอบตนะคือคนมีอุดมการณ์ถ้ามีอุดมการณ์แรงหน่อยนะแรงหน่อยบุกหน่อยได้อีกขั้นหนึ่งนะคุยตลอดเวลาร้องไห้ตลอดเวลาวันนี้อาจารย์เห็นนะคะขอเชิญคุณวันธนานะคะที่ไม่เคยสุขภาพดีมาเลย กี่ปีมาแล้วนะคะมาเจอไฮวนช็อปนะแกจะร้องพูดแบบคือปลื้มใจขอเชิญคุณวันธนาหน่อยค่ะไม่ได้ยินเสียงนานแล้วค่ะ นี่สุดยอดมากเลยนะคะคุณวันธนาแชร์แล้วแกจะร้องตลอดเวลาสามีต้องมาแชร์ให้ต่อไม่ได้เลยนะเป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่ลูกคนแรกอะนะไปที่ไหนท่านลองดูที่น้ำมูกไหลตลอดเห็นไหมกินยาก็ตลอดเลย จนกระทั่งว่าโพรงจมูกเกือบเป็นไซนัสแล้วขอเชิญคุณวัฒนาหน่อยค่ะแสดงความรู้สึกหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ ก็หนูไม่ค่อยอยากแชร์ก็อย่างที่อาจารย์พูดอ่ะพออาจารย์พูดถึงอะไรก็ขนลุกทุกที หนูก็เข้าพร้อมๆกับคุณอุไรอ่ะเนาะเพราะว่า ก็อย่างที่อาจารย์พูดอ่ะไม่หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็เมื่อกี้ต้องขอบคุณอะไรคุณชื่อน้องขวัญน่ะนั่นใช่จริงๆโรงพยาบาลน่ะสร้างเท่าไหร่ก็ไม่พอผู้ป่วยสักทีเนาะ และอย่าง ก็ขอบคุณอาจารย์นะคะแล้วก็ขอบคุณท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์นะคะแล้วก็ขอบคุณคุณสาวเนาะ นั่นแหละนะก็ไม่เข้าใจบางทีแฟนเขาก็จะว่าเป็นคนขี้แยจริงๆมันไม่ใช่นะปิติอ่ะ คือหลายๆคน ที่เขาแชร์อ่ะ นาคิดว่าเขาก็ทรมานพอๆกันนานั่นแหละ แต่นาทรมานที่ว่า หาเหตุไม่เจอสักทีก็คือเราเนี่ยเป็นภูมิแพ้เนาะภูมิแพ้จน ออกตานะพอมาตรวจอีกทีหนึ่งคือเป็นไทรอยด์เป็นพิษอะค่ะแต่ตอนนี้สุขภาพนาก็ดีขึ้นเยอะค่ะอาจารย์คะแล้วก็เห็น คุณมนัสนันหรือยังไงที่แชร์แต่จริงๆแล้วนะก็ฟังทุกวันนะคะแต่ว่าไม่ค่อยได้มี โอกาสมาแชร์เท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้นะมี ช่วงเช้าๆนะคะก็จะต้องดูแลแม่ติดเตียงเนาะอายุ91ปีแล้วแต่ก็ฟังอาจารย์นงรักนะตลอด คือคล้ายๆยอมรับว่านาไม่ค่อย ไม่มีสติในการแชร์เท่าไหร่เพราะว่า เวลาพูดแล้วว่ามันก็จะอย่างนี้ทุกทีก็ไม่ค่อยอยากจะ เท่าไหร่นะคะเพราะว่า อาหารเสริมนั่นนะก็ใช้มาเยอะแต่ราคาก็หลัก 2,000 พันกว่าขึ้นไปนะคะตอนนั้นน่ะบริษัทของเรามีแค่สเปรย์กัญชงอย่างเดียว นะคะแล้วก็อย่างหนึ่ง นาจะใช้ไม่เหมือนคนอื่นนะบางคนเนี่ยขวดหนึ่งใช้กันเป็นอาทิตย์นาขวดหนึ่งเนี่ยนาใช้แค่3วันก็หมดแล้วนะคะเพราะว่านาเป็นเยอะมากนะลูกคนที่สองเนี่ย ตอนนั้นลูกคนที่สองน่าจะประมาณท้องได้4 เดือนมั้งเพราะว่า น้ำมูกมันจะย้อยตลอดแล้วก็ทำงานอยู่ที่เป็นแม่บ้านในออฟฟิศเนาะ บางทีมีแขกมาทีอะไรมาเงี้ยน้ำมูกเราก็จะย้อยตลอดแล้วนาก็กินยาแก้แพ้เม็ดสีเหลืองอะค่ะเพราะว่านากินอย่างอื่นไม่ได้นะคุณหมอบอกว่ากินไม่ได้นะยาภูมิแพ้อย่างอื่นเพราะว่ามันจะกระทบกระเทือนกับลูกในท้อง กินอันนี้ได้อย่างเดียวพอกินแล้วมันง่วงนอน พอกินแล้วมันง่วงนอนนะก็ต้องกินกาแฟดำนะคะเพราะว่าถ้าไม่กินนะก็ง่วงนอนเหมือนเดิม ถ้าไม่ทำแบบนี้ เราก็ทำงานไม่ได้ ยาภูมิแพ้เนี่ยนะกินวันหนึ่งเนี่ยเช้ากลางวันเย็นนะคะบางทีอ่ะเวลาเรานอนอ่ะ คือเรานอนก็ไม่มีปัญหาแต่เราลุกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยน้ำมูกมันก็จะย้อยอีก ก็ต้องลุกมากินและอย่างหนึ่ง ตอนเราท้องมันจะฉี่บ่อยมากนะคะฉี่บ่อยแล้วเราก็ลุกบ่อยน้ำมูกมันก็จะย้อยตลอดแล้วก็กระดาษทิชชู่อ่ะ ต้องเอาที่แบบ 99.99 อะค่ะที่มันไม่มีตัวไรฝุ่นน่ะ นะคะถ้าไม่เป็น 99.99 น่ะเวลาเช็ดแล้วน่ะมันเป็นตัวไรฝุ่นอยู่ในน้ำมูกในจมูกเรามันจะเป็นขนๆนะก็จะใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่า ยิ่งเช็ดมันก็จะยิ่งอันนี้และอีกอย่างหนึ่ง น่ะเป็นภูมิแพ้ถึงกับเป็นไซนัสอะที่มันมีตุ่มๆอยู่ในจมูกอะ ขออนุญาตนะคะเวลาเราแหกดูแล้วมันจะมีหนองอยู่ในจมูกอะ แล้วนาก็จะเอา จริงๆตรงนี้เราก็ไม่เคยได้พูดเนาะบางทีเขากินข้าวอยู่เขาอาจจะรังเกียจเราก็ได้ ในจมูกมันจะมีตุ่มเป็นหนองๆอ่ะนาก็เอาไอ้ไม้จิ้มฟันน่ะแต่ว่านาทำความสะอาดโดยการ เช็ดแอลกอฮอล์ก่อนนะแล้วก็มาแกะออก นะคะเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันก็จมูกนาเนี่ยจะแดงมาก นะ จมูกนาเนี่ยไม่มีขนเลยนะฉะนั้น เป็นภูมิแพ้นี่บอกได้เลยทรมานมากๆเลยนะคะเพราะแค่ภูมิแพ้น้ำมูกนี่ก็แย่อยู่แล้วแต่เห็นบางคนแชร์ประสบการณ์เนาะ ก็ เป็นผื่นมั่งเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็นะหนักหนักพอควรแต่ว่าในชีวิตของนาเนี่ยถามว่าเป็นภูมิแพ้ เป็นไซนัสนะคะแล้วก็เป็นไทรอยด์เป็นพิษเมื่อก่อนไทรอยด์เป็นพิษนะกินยาวันละ 7-8 เม็ดนะ เพราะว่ามันจะมีโรคอะไรมาอีกเยอะแยะมากมายแต่ตอนนี้ก็เหลือ3 เม็ดครึ่งนะคะแล้วก็ล่าสุดมาเนี่ยตั้งแต่สเปรย์กัญชงมาแล้วก็มาทานนมนะคะ ทานนมรู้สึกว่าจะ10กล่องได้แล้วค่ะกินทั้งหมดนะกินคนเดียว นะไม่ต้องห่วงเลยว่าโบนัสไปไหนโบนัสก็คือเอา เงินที่เราซื้อกับนมก็เอาโบนัสตรงนั้นแหละมาซื้อกินนะคะเพราะว่า นมนี้ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะแต่ตอนนี้สินค้าขาดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวสิ้นเดือนก็มาแล้วนะคะตอนนี้อาการที่ภูมิแพ้ของนานะไม่มีแล้วนะคะนาพูดได้เลยว่าไม่มีแล้วแต่นะคะ ไทรอยด์เป็นพิษยังมีอยู่เพราะว่านากินยามาตั้งแต่อายุ เท่าไหร่แล้วอะ ตั้งแต่ลูกชายคนที่สองเนาะตัวภูมิแพ้แต่ว่าไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยรักษากับโรงพยาบาล ให้สมเด็จที่พิษณุโลกนะดูประวัติได้เลยตั้งแต่ปี61นะตอนนี้อาการที่ตรวจล่าสุดเนี่ย นะคะเขาเรียกว่าตรวจประจำปีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของนาเนาะแล้วก็อาการไทรอยด์เป็นพิษเนี่ย3 เดือนตรวจ3 เดือนตรวจนะคะตอนนี้ ค่าไตก็ดีแล้วนะค่าเลือดแล้วก็คอเลสเตอรอลสูงความดันไขมันอะไรที่ไม่มีแล้วนะคะก็เหลือแต่ว่าไทรอยด์เป็นพิษนี่ก็รักษาตามอาการนะคะแต่เห็นคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวประมาณ เดือนหน้าเนี่ยตรวจแล้วบางทีอาจจะให้หยุดยาตัวนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเราดูแลนะคะแล้วก็การใช้ชีวิตการ5อหรือ6อของอาจารย์นงรักนะคะดีมากๆเลยนะคะก็เรียนสมาชิกนะคะในห้องนี้นะคะว่าข้อมูลที่นาพูดเนี่ยลองไปดูใน YouTube หรือในเพจหลักของบริษัท ไหของเราก็ได้นะคะหรือจะทักมาตัวตนของนาก็ได้นะคะล่าสุดนะอาหารเสริมนากินมาเยอะยอมรับแต่ว่ามันก็ราคาสูงอยู่แต่ว่านามาประทับใจที่สเปรย์กัญชงนะคะเมื่อก่อนนะมีสเปรย์กัญชงจริงๆอย่างเดียวนะก็สามารถดูแลสุขภาพได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะการปฏิบัติตัวก็ต้องสำคัญเหมือนกัน อาหารเสริมไม่ว่ายี่ห้อไหนหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่ว่าเอ้ยมีอาหารเสริมดีแล้วน่ะการใช้ชีวิตก็สำคัญแต่ต้องดีใจด้วยนะกับคุณมนัสนันใช่ไหมที่ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ล่ะเหลือแค่53หรือ57นาก็เหมือนกันค่ะจากได้ฟังของอาจารย์นงรัตน์นะคะ ตอนนั้นนาน้ำหนัก64นะคะแล้วนาก็รับธรรมะด้วยแล้วก็มาฟังอาจารย์นงรัตน์ด้วยนะคะ น้ำหนัก64สูง155ณปัจจุบันตอนนี้น้ำหนัก53 53 มาประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะคะก็ไม่กินของมันไม่กินของทอดไม่กินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นาบอกได้เลยว่ามันชัดเจนมากๆเรื่องนี้นะก็ขอบคุณอาจารย์นงรัตน์นะคะที่ไม่ ก็เอ่ยนะเอ่ยถึงตลอดเนาะ
โอเคนะคะคุณนานาไม่เป็นไรอาจารย์ให้พลังนะทำไม เขาจึงร้องไห้รู้ไหม
ขอบคุณด้วย
โอเคอาจารย์ให้พลังทำไมเขาจึงร้องไห้ทราบไหม ชีวิตของเขานะ ทุกข์ทรมานเกือบ30 ปีท่านฟังนะ เรื่องสำคัญแบบนี้ท่านต้องรู้ความทุกข์ของคนอื่นด้วยเยอะคนที่เป็นภูมิแพ้พุ่มพวงอะไรพวกนี้ท่านบอกมาให้หมดเลยค่ะเขาทรมานนะคะ เขาทรมานคุณนานาเป็นภูมิแพ้ธรรมดานะ กินไหมยากิน ก็ยังเป็นเพราะเราไม่ไปกำจัดที่สาเหตุไง เพราะสาเหตุของการเป็นภูมิแพ้ต้องไปปฏิบัติหลัก5ประการภูมิคุ้มกันจึงสูงขึ้นภูมิแพ้มันจึงยอมเรา นะคะมันจึงยอมเราแล้วเราไปล้างด้วยสเปรย์กันชงซึ่งมันจะไปช่วยลดการอักเสบ30 ปีที่เขาร้องไห้โอ้ยมันโล่งมันเหมือน ยกอะไร
ฮัลโหล
เหมือนขึ้นสวรรค์นะที่เขาร้องอ่ะ
ฮัลโหลค่ะ
แล้ว เชิญเลยค่ะ
ที่ฟังคุณ อะไรนะเมื่อกี้นะคะ คุณนานาค่ะเมื่อกี้แล้วก็ฟังอาจารย์นงรักอธิบาย
นานา ค่ะ
ดิฉัน ทำยังไงได้คะอยาก อาการคุณนานาที่เป็นนี่ เหมือนเดียวกันกับลูกสาวตอนนี้ลูกสาวอยู่ออสเตรเลีย น้ำมูกเนี่ยไหลภูมิแพ้มากเหมือนกันอาการเดียวกันกับคุณนานา ทรมาน แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบว่าเป็นตุ่มอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าอากาศที่นั่นก็มันมีอากาศเย็นนะแล้วเขาก็เป็นพยาบาลอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย ทำยังไงคะฉันนอนไม่หลับฉันทำไงถึงจะอยากให้ลูกได้ฟังได้ใช้ ไม่รู้จะ เคว้งคว้างจิตใจนอนไม่หลับคิดถึงลูกอยากให้ลูกมาใช้มาทำ ฉันจะช่วยลูกโดยวิธีไหนยังไงเขาจึงจะเชื่อคะ
ค่ะโอเคนะคะจริงๆแล้วเขาอยู่ออสเตรเลียนะโยนลิงก์ให้เขาฟังได้เลยค่ะตอนนี้เขาฟังได้หมดเลยค่ะบอกว่านี่อาจารย์สอนพยาบาล
ค่ะ
นะคะ
อ๋อ
บอกว่าลูกเอ้ย
ค่ะ
แม่ทุกข์นะที่ลูกเป็นแบบนี้ถึงแม้ว่าลูกจะเป็นพยาบาลเห็นไหมเมื่อกี้พยาบาลก็มาแชร์ถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ
พยาบาลป่วยไปหมดเลยค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ปฏิบัติหลักที่ถูกต้องตามที่อาจารย์สอนถึงเป็นพยาบาลก็ป่วยแล้วก็ตัวเองป่วยก็ช่วยเหลือผู้ป่วยไม่ได้เพราะว่าเราศึกษาไม่ลึกไง คืออาจารย์ศึกษา
และ
ว่าอาจารย์ศึกษาระดับปริญญาโยนลิงก์ให้เขาเลยนะคะให้เขาฟังของเขาเองแล้วเขาจะรู้พยาบาลเขาจะรู้ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าถึงแม้ว่าจะเป็นอยู่ต่างประเทศนะ ถ้าเกิดเขาไม่ใช้หลัก6ประการเขาก็แพ้อยู่แบบนี้แหละค่ะแล้วทุกทรมานค่ะโดยเฉพาะหน้าหนาวนะเขาต้องปรับเรื่องอาหารการกินต้องปรับเรื่อง
และ ค่ะ แล้ว แล้วตอนนี้มันเขาก็เป็น เป็นคล้ายๆหน้าเขาเนี่ยเป็นแบบ คล้ายๆแพ้อะไรไม่รู้ไปรักษากับหมอ
ก็ใช่ค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นถึงเป็นพยาบาลนะก็คือต่างประเทศถ้าเกิดไงเขาก็กินยานั่นแหละค่ะกินยาของหมอกินยังไงก็ไม่มันไม่แก้ที่ต้นเหตุค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสเปรย์กันชงส่งไม่ได้แต่นมคือส่งได้ นะคะให้เขา
ส่งได้ไหมคะ
นมส่งได้ค่ะนมนี่ต่างประเทศส่งได้นะสเปรย์กันชงส่งไม่ได้ให้เขาโตให้เขาทำให้เห็นผลลัพธ์เผลอๆได้เปิดตลาดที่ออสเตรเลียนะจะบอกให้เลยนะ
ค่ะค่ะนั่นแหละ
คือเราสามารถบอกฟังอาจารย์แล้วก็ท่านคิดดูสิคะว่า ไม่มีใครแก้โรคพวกนี้กันได้เลยถูกไหม ทั้งที่การแพทย์ทันสมัยต่างประเทศก็เป็นกันแบบนี้ฝรั่งก็เป็นแบบนี้เยอะ
ค่ะ
แต่หลักพวกนี้ไม่มีใครศึกษาลึกๆเหมือนอาจารย์เพราะอาจารย์ศึกษาลึกมากเพราะอาจารย์ศึกษาระดับเอก
อืม
แล้วเจอแล้วมาทดลองแล้วคนที่ศึกษาก่อนอาจารย์คือหมอนายแพทย์นะที่อาจารย์ตามหลังอยู่ตอนนี้
ก็ แสดงว่าส่งลิงก์ไปให้เขาฟังได้ทุกวันได้ไหมคะ
ได้ทุกวันค่ะต่างประเทศกดลิงก์อยู่ประเทศไหนส่งลิงก์เข้าไปมันถ้าเกิดมีไลน์ปกติโทรไลน์กับเขาได้ไหมโทรศัพท์เวลาโทรไลน์เขาไหม
โทรไลน์ทุกวันค่ะโทรไลน์ทางไลน์
ตอนนั้นแหละโยนลิงก์ไปให้เขาฟังเลยแล้วบอกว่าถามเลยว่าคนที่เป็นภูมิแพ้ท่านลองดูถ้าเกิดรักลูกนะ ถ้าเกิดรักลูกน่าจะเป็นภูมิแพ้คือเอาจะบอกเลยว่าภูมิแพ้
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ปฏิบัติอ่ะคืออาหารมันก็ตัวก่อภูมิแพ้ถ้าเกิดกินผิดถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วลำไส้บางทีก็ไม่ถ่ายก็คือผิดคือ นมก็ตัวที่จะไปกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันที่เขาตัวภูมิแพ้นั่นแหละมันลดลง คือนมส่งไปได้เลยต่างประเทศเผลอๆได้เปิดออสเตรเลียเลยให้เขามาฟังลองดูดิพยาบาลเต็มห้องเลยเห็นไหมพยาบาลตอนนี้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะสุพรรณจะหมดทั้งโรงพยาบาลแล้วเพราะเขาป่วยทั้งมันเห็นผลลัพธ์
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะท่านไม่ต้องฟังอาจารย์ท่านดูผลลัพธ์ที่นี่สิ
แม่ อ่ะ แม่เองที่คนที่พูดอยู่เดี๋ยวนี้ที่อยู่เมืองไทยนี่ก็เป็นภูมิแพ้เหมือนกันแต่ว่าเป็นเขาสูบยาอยู่3 กิโลตัวเองไอ
เห็นไหม
เหม็นแล้วก็ไอ
แม่ก็เหมือนกันลูกเป็นพยาบาลเรายังแก้ไม่ได้เลยเชื่อเถอะมาฟังอาจารย์แล้วก็ปฏิบัติแล้วภูมิจะคุ้มกันจะแข็งแรงหมดเลยค่ะทุกคนแม้แต่คนที่เป็นโรคพุ่มพวงให้เข้ามาฟังได้บุญมากคนมะเร็งเข้ามาฟังนี่มันเป็นทางรอดของเรามันไม่ใช่ทางเลือกแล้ว
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ศาสตร์ตรงนี้ที่อาจารย์ค้นต่างประเทศหมอก็ไปเรียนศาสตร์นี้หมดแล้วค่ะต่างประเทศเวลาเขาไปตรวจ
ค่ะ อยาก อยาก อยากอยาก อยากให้ไอ้น้องอังตั๊กชื่อน้องตั๊กนะลูกสาวอยากให้น้องตั๊กคุยกับคนชื่อที่มีประสบการณ์ที่แชร์ประสบการณ์เมื่อกี้อยากให้เขาคุย
นะ อ๋อได้หมดเลยน้องตั๊กเข้ามาน้องตั๊กสอบถามได้เลยและน้องตั๊กเขาเป็นพยาบาลเขาจะรู้เลยจริงๆหลักพวกนี้เขารู้อยู่แล้วแต่ว่าเขาปฏิบัติไม่ถูกอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าหลักพวกนี้ใช่แต่เวลาคนหยิบไปปฏิบัติอ่ะเหมือนเมื่อกี้ที่พยาบาลเขาพูดใช่ไหมเขาก็รู้หลักแต่เขาปฏิบัติไม่ถูกไงมันไม่ชัดเหมือนอาจารย์ไง
ค่ะ ค่ะ อยาก
นะอาจารย์ไปค้นคว้าอาจารย์ไม่ชัด
ค่ะอยากให้
นะ
น้องตั๊กได้เบอร์คุณนะอะไรนะเบอร์นานาที่แชร์ไป คุยให้น้องตั๊กฟังทำยังไงคะ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะ
คุณนายหน่อยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
2 9
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวอาจารย์ไปเอาปากกา
ได้บุญได้บุญเราเชื่อเกิดความเชื่อมั่นได้บุญเอา
อ่ะฉันได้ ปากกาอ่ะ เขียนแล้วค่ะ
0 8 088
088
298
298
2426ค่ะ
2426คุณอะไรนะคะ
วันธนาอยู่ในเพจหลักของบริษัทนะมีค่ะให้เข้าไปดูในนั่นก็ได้
อยู่ในเพจอะไรนะคะ
อ่าถ้าเดี๋ยวนะตอนนี้ลูกสาวอยู่ที่ไหนนะ
ออสเตรเลียค่ะ
อ๋อถ้างั้นก็ทักมาในเนี่ยค่ะเบอร์ 0882982426วันธนาเลิศ
ค่ะ
ได้ไลน์หมดเลยค่ะเดี๋ยวนี้ถึงกันหมดเลยค่ะได้ลูกสาวมาฟังเลยแล้วก็ถามอาจารย์ในห้องเลยค่ะลูกสาวบอกเนี่ย
ประพันธ์
ค่ะค่ะ
อาจารย์พยาบาลเนี่ยพยาบาลจะบอกว่าอย่าไปทนทรมานเรื่องภูมิแพ้เลยกินยาก็ไม่หายหรอกค่ะแพ้อยู่แบบนั้นแหละยาดีเท่าไหร่ก็ไม่หาย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะคุณธนา
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เห็นไหม ท่านลองดูนะทั้งที่เขามีทรัพยากรนะ เขาลูกเขาเป็นพยาบาลด้วยนะแล้วก็อยู่ต่างประเทศน่าจะรักษาให้หายถ้าหายคือหายไปแล้วค่ะยาถูกไหมมันคือปลายเหตุไงเพราะฉะนั้นมันหนีไม่พ้นหลักธรรมชาติ6อย่างนี้นะคะนมส่งไปได้นะคะแล้วจะได้ลูกเราจะไม่ต้องกังวลและแม่ที่เป็นโรคอยู่ด้วยก็เข้ามาปฏิบัติเหมือนกันหมดเลยค่ะทุกคนภูมิแพ้ตอนนี้มันธรรมดามากเลยค่ะมันต้องแก้ที่ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วก็มีภูมิคุ้มกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะเอาท่านอื่นใครมีอีกไหมคะจะ9 โมงแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมสวนวันนี้เดี๋ยวเก็บข้อมูลมาให้เยอะแยะอีกนะคะว่าไปลงสวนพื้นที่ได้ทำอะไรบ้างคืออาจารย์ชอบลงภาคสนาม ว่าอาจารย์จะเป็นคนที่เก็บข้อมูลแล้วโอ้ยเจอคนป่วยเยอะมากทุกบ้านเจอสารพิษสารเคมีทุกบ้านโอ้ยทำเถอะเพื่อประเทศชาติทีเถอะพวกเรา นะคะ ไอ้ที่เรื่องยากๆเราทำเป็นง่ายๆและผลลัพธ์ชัดเจนบอกไปเถอะโอเคขออีกหนึ่งท่านหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะได้
สวัสดีค่ะแม่
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์นงรัตน์ดิฉันขอรบกวนในเรื่องของเด็กเล็กๆที่7
ค่ะ
เดือนเขามีอาการเป็นไข้แล้วก็ที่เจ็บคออย่างเงี้ยค่ะ หนูสามารถเอาตัวสเปรย์กัญชงฉีดในน้ำให้เขาดื่มได้ไหมคะ
เด็ก7 เดือนเหรอคะ
ค่ะหลานเองค่ะเพราะว่ามีน้ำมูกตัวร้อนแล้วก็ เจ็บคอกินได้นิดเดียว
เบาๆได้ค่ะเบาๆในน้ำได้เลยค่ะเบาๆในน้ำได้นะ
กินได้นิด อ๋อเอาเพลาๆในน้ำแล้วให้เขาดูดเนาะ
จ้าแล้วถ้าเกิดนมมาแล้วก็อัดนมเลยประเภทเด็กอัดนม
นมไม่มานะสิคะอาจารย์
โปรตีนก่อนก็ได้ค่ะโปรตีนก่อนก็ได้โปรตีนเนี่ยจะเล่าให้ฟังเลยนะ สุดยอดจริงๆลองดูนะมันเป็นเปรียบมันเป็นแบบนี้นะมันไม่ได้มีโปรตีนอย่างเดียวในนั้นอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันมีหลายอย่างพืชในพืชมันของมหัศจรรย์ไง นะคะและพืชแต่ละตัวไปดูสิสรรพคุณมันมีสารต้านอนุมูลอิสระมันล้างพิษ มันมีเอนไซม์มันมีวิตามินตัวสำคัญหมดเลยทานเข้าไปแล้วคือในซองเดียวมันเต็มเปี่ยมเดี๋ยวมาเล่าอาจารย์ด้วยนะใครทานแล้วมาเล่าอาจารย์นะตื่นเต้นกันหมดแหละนะคะสดชื่นค่ะเต็มพลังเลยสมองก็เต็มโปร่งหมดเลยนะคะเราขาดโปรตีนทานโปรตีนถ้าไม่ทานโปรตีนจะไม่รู้เลยว่าไอ้โปรตีนเอ้ยเจ้าก็สุดยอดจริงๆไม่แพ้นมเลยเจ้าโปรตีนเอ้ยนะโอเค เอาใครจะถามอาจารย์อีกเชิญเลยค่ะ
โดยสบายดี ข้าน้อยอยากถามมานะเกี่ยวกับ
จ้า
คอลลาเจนเนาะเพราะว่าข้าน้อยหั้นเป็นเกี่ยวกับ กระเพาะกรดไหลย้อน แล้วก็เข่าเสื่อม ผ่านมาก็กินสเปรย์แล้วกินนมแล้วเนาะแล้วก็ F2M F2M นี่สุดยอดเลยข้าน้อยกินแล้วเมื่อก่อนน่ะก่อนจะกินข้าวแล้วแบบมันแบบบ่ย่อยนะแล้วมากิน F2M เนาะแล้วก็ถือว่าดีละหายไปแล้วดีขึ้นบ่ได้กินยาช่วยย่อยแล้วตอนนี้เนาะ แล้วตอนนี้เขาได้มาซื้อ ดีท็อกไปกินแล้วเนาะก็โอเคแล้ว วันนี้มากินคอลลาเจนเนาะเพราะว่า คอลลาเจนมาช่วงที่ว่า2แถม1เขาน้อยก็ซื้อมา2-3เซตเนาะมาไว้เพื่อลูกทีมแหน่วันนี้เขานำมากินเบิด3กล่องแล้วรู้สึกว่า มันปะชาปลายมือน่ะแม่ โดยว่าจะถามอาจารย์ว่า สาเหตุมันเกี่ยวกับเส้นประสาทเขาน้อยเองแต่ว่าผ่านมาหลายสิบปีแล้วเคยเป็นอาการแบบนี้เนาะ ว่า
เป็นแบบไหนนะคะเป็นแบบไหนนะอาการเป็นแบบไหนคะ
ชาปลาย ชาปลายมือ แค่มือเบื้องขวาเบื้องเดียวข้างเดียว
อ๋อไม่เป็นไรนะใจเย็นๆนะคะทีนี้ก็มาใช้หลักคือพวกชาปลายมือปลายเท้ามันอยู่ที่เรา ปฏิบัติหลัก5ประการและ6ประการให้เข้มแข็งเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะ เราแก้ที่ต้นเหตุอย่าไปกังวลบางทีโรคมันอาจจะแสดงอาการมาบางช่วงมันไม่ได้เกี่ยวคอลลาเจนนะคะแต่บางทีเราเคยกินแต่ไม่ต้องกลัวนะไปกินข้าวซ้อมมือเสียนะคะกินอาหารให้เป็นยาเสียกินข้าวซ้อมมือนะคะแล้วก็ลองดูนะคะถ้าเกิดชาเยอะลองดูโปรตีนนะแต่ละโปรตีนนี่ก็ช่วยได้เยอะนะเกี่ยวกับเร
โดย อ๋อ โดยื่
องระบบประสาทนะคะ ลองดูนะ
โดย
ไม่ได้เกี่ยวคอลลาเจนคอลลาเจนก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะแต่ว่ามันถึงจังหวะเวลาของเราแต่หลักพวกนี้แหละมันจะแก้ได้หลายๆเรื่องแก้ทุกอย่างนะคะคือบางทีเราเป็นเพราะว่าเราขาดวิตามินแล้วก็แร่ธาตุ
โดย กินอีกได้บ่อาจารย์คืออาการชาไม่แต่ว่าคอลลาเจนเขากินต่ออีกได้บ่
มันยังมีเหลือไหมคอลลาเจนยังเหลือไหม
มีมียังกินบ่หมดเทื่อ
อ๋อกินได้ค่ะกินได้ไม่มีอันตรายแต่ลองดูเอานมเข้าไปนมก็ลดการอักเสบข้อของที่อาจารย์ได้จาก
นมเขาน้อยก็หมดแล้วกินประจำหมดแล้วก็เขาน้อยก็สั่งแต่ช่วงนี้มันหมดแล้วเขาน้อยก็หยุดกินก็แต่ว่าสเปรย์กับ F2M นี่บ่ได้ขาดอาจารย์แม่ มาตลอด
F2M นะถ้าเกิดเจาะลึกนะสุดยอดมากเลยนะสินค้าของเราเป็นนวัตกรรม
โดย สุดยอดเลยโดย
เอ็มนี่คนใช้แล้วโอ้ยติดใจหมดเลยค่ะเพราะไอ้จุลินทรีย์ตัวดีเห็นไหมขนาดวันก่อนน้ำปั่นที่เขามาขายอ่ะมันโด่งดังไปทั่วประเทศไทยเห็นไหมก็มีจุลินทรีย์ตัวดีอ่ะ <laughs> ที่ทางที่เขาดีขึ้นอ่ะมาลงมาแดงเห็นไหมดังกันกระชอนทั้งประเทศเลยอ่ะน้ำปั่นน้ำหมักใครอ่ะก็ตัวนี้แหละค่ะมัน บางทีมันมีตัวดีแล้วมันไปช่วยได้จริงค่ะมันสุดยอดมากเลยจุลินทรีย์ตัวดีนะและสายพันธุ์ของเรามันคัดมาแล้วสินค้าแต่ละตัวจะบอกให้เลยว่าช่วยเหลือชีวิตพวกเราได้มากจริงๆนะคะก็ลองปรับมาใช้ โปรตีนจะออกแล้วจะใช้โปรตีนได้เลยเพราะว่าโปรตีนนี่คืออาจารย์ทดลองไง คือโปรตีนนี้มันไม่ใช่คนที่ขาดโปรตีนอย่างเดียวนะคนที่เป็นโรคทั้งหมดนั่นแหละเพราะมันลดการอักเสบเพราะว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากเลยนะคะ ในประเภทพวกถั่วต่างๆที่มีอยู่ในนี้นะคะมีวิตามินมีแร่ธาตุเยอะแยะมากมายเลยเวลาเข้าไปมันก็ลดการอักเสบเพราะอาจารย์แกล้งลองทดลองกับพี่เขาที่บอกว่าคือคนนี้ถ้าเกิดว่าเวลาอาจารย์ทดลองก็จะทดลองคู่เราอย่าอุปทานคนเดียวเนาะแต่อาจารย์บอกชัดมากเลยโปรตีนนี่คือทำให้ชีวิตของเรานี่คือเราไม่รู้ว่าเราขาดโปรตีนจริงๆแต่ขาดพอขาดเสร็จแล้วคือเหมือนพลังชีวิตเราไม่เต็มร้อยหรอกค่ะเพราะเราขาดสารอาหารแต่เราไม่รู้ตัวไงมันจะไม่ฮ้องแห้งเลยเพราะว่าจริงๆแล้วคือโปรตีนจะช่วยเรื่องความสดชื่นเรื่องสมองเรื่องความทุกอย่างอะค่ะมันไปช่วยสร้างฮอร์โมนเอนไซม์สั่งหลั่งทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมดเลยนะ อาจารย์ก็คือเห็นผลชัดแล้วก็ทดลองกับพี่เขานะคะไม่รู้อยู่ในห้องไหมวันนี้แกวันก่อน
โดยขอบใจอาจารย์แม่
ที่แกอยู่ที่แปลงผักนะที่มาอยู่กับอาจารย์นะเชื่อไหมว่าเข่านะคือปกติแกดีหมดแล้วแหละอาจารย์เอามาดูแลนะวันนั้นแกวิ่งไปโรงพยาบาลแกวิ่งเยอะเข่าแกปวดมากแกทรมานอาจารย์เห็นเลยเดินจักกระเพงจักกระเพงเหมือนเดิมเลยนะคะหลังจากนั้นอาจารย์ต้องกินพาราตลอดเวลา อาจารย์ทดลองอาจารย์ไม่ได้คาดหวังว่าอาจารย์ต้องการลองทานที่โปรตีนตื่นขึ้นมาเช้าอาจจะสดชื่นอาจารย์ไม่ได้คาดหวังว่าข้อเข่าแกจะหายปวดนะคือไม่คาดหวังขนาดนั้นท่านเชื่อไหมตอนเช้าขึ้นมาแกดีใจมากเลยเข่าแกไม่ปวดเลยจากการที่แกปวดแล้วก็แกเดินปกติและตอนนี้แกยังไม่ปวดเลยแกบอกว่าโอ้ยทำไมมันชัดเจนขนาดนี้นะตอนแรกแกคอยอยู่นั่นแหละจะเอานมอยู่แบบนั้นแหละแต่ตอนนี้โอ้โปรตีนมาน้องรีบสั่งให้พี่เลยนะชัดเจนมากๆเลยค่ะนะคือเขาสดชื่นแล้วก็เขาก็ไม่ปวดเลยก็แสดงว่ามันไปช่วยเรื่องข้อเข่ามันไปช่วยเรื่องลดการอักเสบมันใช้ได้หลายอย่างโปรตีนตัวนี้ไม่ใช่ว่าคนขาดโปรตีนอย่างเดียวคนที่โรคนั่นแหละคนที่ป่วยนั่นแหละคนที่เป็นภูมิแพ้ยิ่งดีหนักเลยนะภูมิแพ้จะไปกินตัวไหนขาดโปรตีนก็คือภูมิคุ้มกันต่ำกินโปรตีนจากพืชเพราะโปรตีนจากสัตว์เนี่ยตัวก่อที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้มันสุดยอดมากๆเลยนะอีกตัวหนึ่งนะอาจารย์บอกได้เลยคือท่านต้องลองไม่ใช่อาจารย์เชียร์นะแล้วท่านจะรู้เลยโอ้ยคุณภาพชีวิตของท่านมันได้อีกรูปแบบหนึ่ง มันได้รูปแบบหนึ่งมันเต็มเปี่ยมเลยนะคะไม่ลองไม่รู้ลองดูนะแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์มันก็ผลลัพธ์เหมือนกันเลยค่ะเพราะทดลองแล้วด้วยสารประกอบถ้าใช้แล้วคือผลลัพธ์เหมือนกันนะคะคือเราใช้หลักวิทยาศาสตร์นะไม่ใช่พูดแบบอวยกันเองไม่มีเลยค่ะห้องนี้เห็นไหมทุกคนออกมาเหมือนกันหมดเลยพูดได้หมดเลยนะคะโอเคขออีกหนึ่งคำถามแล้วเดี๋ยวจะปิดห้องแล้วนะคะเชิญเลยค่ะ อย่าลืมนะคะวันนี้อาจารย์ต้องการผลักทางด้านล้างสารพิษในประเทศไทยนะคะ เข้าไปฟังนะคะในห้องเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะเดี๋ยวอาจารย์ก็โยนลิงก์เข้าไปอีกแต่คนที่อยู่ในห้องแล้วก็เข้าห้องนั้นได้เลยนะคะเพราะว่าคนที่ใช้แล้วจะมาแชร์ของจริงหมดเลยก็ตื่นเต้นกันหมดเลยค่ะเห็นไหมของใกล้มือเราทั้งหมดเลยเมื่อเกษตรบ้านเราปลูกเกษตรทั้งนั้นอินทรีย์สารไปแล้วเขาลดต้นทุนแล้วมาลงแมลงก็ไม่มีผลผลิตเพิ่มขึ้นแล้วเขาปลอดภัยแล้วทำไมเราไม่บอก ทำไมเราไม่ใช้ทำไมเราไม่บอก นะเอาเยอะๆไปเลยค่ะสิ่งที่ดีๆห้าปากไปเลยด้วยพลังช่วยเขาไงไม่ใช่เพื่อเราเพื่อเขาค่ะถ้าเราทำเพื่อคนอื่นที่เราบอกแล้วเขาปฏิเสธก็ไม่เป็นไรคือเรื่องของเขาแต่เรานำสิ่งที่ดีๆนะคะโอเค เจอกันอีกนะคะจิตประภัสสรก็กำลังเข้มข้นนะคะเจอบ่ายโมงก็เกษตรทฤษฎีใหม่คือตอนนี้อาจารย์จะพยายามป้อนข้อมูลที่เข้มข้นให้พวกท่านเรียนรู้ทุกห้องเลยค่ะเรียนรู้เรารู้กระบวนการมีเครื่องมือมีวิธีเราก็ถึงเป้าหมายความฝันกันทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ສະບາຍດີອາຈານ
สวัสดีค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ